สำหรับเรื่องมหาสติปัฏฐานสูตร <c oughs> ที่จะพูดกันวันนี้และก่อนที่จะพูดกันเรื่องของพระกรรมฐานและมหาสติปัฏฐานสูตรเราก็น่าจะมาสร้างกำลังใจขบันดาท่านหลายดูสักนิดจะดีไหมว่มาวันนี้นนบารมีสิบรายการมัน ควบคุมที่ควบคุมกําลังใจของท่านหรือว่าท่านควบคุมกาลังในบารมีสิบประการมีอะไรบกพร่องบ้างเอือหนึ่งทานการให้กิตคิดไว้เสมอหรือเปล่าบารมีนี่ประวัติเต็มคืออารมณ์ในการให้ทานเต็มรอบเต็มเปี่ยมไหมอารมณ์ในการรักษาสิงครับทุนเต็มเปี่ยมไหม อารมณ์ในการนั่สารเนคขมะบรมีคือคมอารมณ์จากนิวรณ์ห้าสมบูรณ์บริบูรณ์ไหมปัญญาสำหรับจะวิจัยขันห้าครบถ้วนไหมวิทยะความเพียรต่อสู้ตัวุักรรคมีครบถ้วนหรือเปล่าขันติขันติความอดทนต่ออารมณ์ที่ไม่ไม่พึงปราน,นาครบถ้วนไหม สัจจะอารมณ์ได้ทรงความจริงไว้มันทรงได้จริงๆแล้หรือเปล่าว่าเราเป็นพระอดิฐานบารมีกำลังใจส่วนนี้มาทรงไว้เต็มไหมเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีครบถ้วนหรือเปล่านี่เป็นอันว่าบารมีสิบรายการนี้ท่านทั้งหลายต้องเป็นผู้ทรงกำลังให้ครบถ้วนอยู่ตลอดเวลา แล้วก็สอนเราเ้าไว้ว่าถ้าเวลาไหนอะไรก็ตามถ้าบทพร่องนิดเดียวเราจะต้องบันามตนเราท,ทันทีว่ามันเลวเกินไปสําหรับผ้ากาสาวพัดแล้วก็กําลังใจขบันดาท่านพุทธบริษัทครบทวนในจรณะสิบห้าหรือเปล่ามีพระวิหารสี่ครบทวนไหมแล้วก็มีทิิบาทสี่ครบทวนไหม นี่เรื่องนี้ทั้งหมดต้องทบทวนกำลังใจไว้ตลอดเวลาอย่าให้กิเลสทัง้งหลายมันเป็นเจ้าหัวใจของเราอย่าลืมอย่าลืมอย่าบวชทำไมาเสียบปเหลืองจะเป็นคนสึกแล้วก็เปลืองพลาย <c oughs> อยู่ในสภาวะเช่นใดต้องทรงสภาวะเช่นนั้นให้ครบถ้วน นิพพานัาสะสจิกิริยายะเอตังกาสาวังไรเหตวา <c oughs> คำปปารบว่าเรารับผ้ากาสาวพัดมาเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพันธ์ทีเมืดาพระทั้งหลายที่จะบวชแบบเอสาหังก็บอกว่าเขาไม่ใช่แล้วแต่ฝ่ายมาหมานิกายเขายังใช้อยู่จเจอกล่าวอย่างไหนก็ตามเราต้องรู้ว่าเราบวชมาเพื่อหวังพระนิพันธ์ไม่ใช่บวชตามประเพณี <c oughs> ถ้าบวชตามประเพณีมีหวังลงนรกเพราะว่าถ้าบวชตามประเพณีก็ไม่ได้ตั้งใจจะสร้างความดีแต่ว่าบวชเพร่เหลืองห่มกายเท่านั้นเพราะว่าพระสารีบบตรเคยแนะนําบรรดาพระสง์ทั้งหลายว่าถ้าใครเขาถามท่านว่าบวชในพุทธศาสนาเพื่อประสองค์อะไรพระสง์ทั่นหลายตอบไม่ได้ท่านบอกว่าจงตอบว่าอย่างนี้ คือราบวชเพื่อความดับไม่มีเชื้อหมายความว่าดับกิเลสคือความชั่วในอารมณ์จิตทั้งหมดไม่เห,เหลืออยู่เลยอารมณ์นี้ต้องมีอยู่ในบรรดาจิตในจิตของบรรดาท่านหลายตลอดเวลา <c oughs> จงอย่าเป็นผูเ้เผลอแล้วก็จงอย่าตอบว่าอะไรผมไม่รู้ ถ้าตอบอย่างนี้ไม่ได้พระเขาไม่ตอบกันอาบัตต้องด้วยไม่รู้ก็มีอยู่ต้องด้วยสงสัยก็มีอยู่รู้หรือไม่รู้ก็เป็นอำบัตรถ้าใช้คำว่าไม่รู้ก็เร็วเต็มทีวินัยก็พูดให้ฟังทุกวันตำรับตำราก็มีไว้สำหรับดูที่ออหองอสมุดสลานราชมีครบถ้วนอะไรก็มีทุกอย่าง ถ้าเราสนใจสิอย่างเดียวเมื่อยังไม่รู้รีบดูตำรารีบฟังเสียงแจการบันทึกเสียงเดี๋ยวก็รู้แล้วก็ถ้าว่ายังปล่อยใจว่าไม่รู้ก็สนแสดงว่าเราบวชเข้ามาเป็นพระทัตตูปชีวีเปรตไม่ใช่บวชมาเพื่อความเป็นพระเพราะพระทัตตูปชีวีเปรตจะมีชีวิตเพราะอาศัยคนอื่นเขาเลี้ยง นี่เราบวชเข้ามาให้ชาวบ้านเขาเลี้ยงก็สงแสดงว่าต้องการพึ่งแต่การเลี้ยงชาวบ้านไม่ได้ตอบสนองคุณงามความดีของชาวบ้านที่เขาต้องลำบากยากไร้นำอาหารการบริโภคนำสถานที่อยู่นำผ้าผ่อนท้สบายยารักษาลูกกระแสไฟน้ำใช้ให้แกเรานี่เราเราไม่เคยสนองความดีเขาเลย เส้นแดงว่าพวกเราก็เป็นประัทัตตูปชีวีเปรตไม่ใช่เวมานิกะเปรตจำให้ดีนะที่พูดนี้พูดให้จำแล้วก็พูดให้ทำพูดปฏิบัติในนนป,ปฏิบัติในได้ความดีแล้ว <c oughs> เขาได้โปรดทราบว่าที่นี่จะเลือกไว้แต่คนดีเท่านั้นแล้วก็คนที่มาตามระเบียบไม่ใช่อยู่ๆโจ,จมก็มา มาแล้วบอกไม่รู้เนี่ยคอยระวังกลางบรรษานี่้ไล่กันบ้างต่อที่นี้ไปก็ฟังมหาสติประฐานาสูตรตอนนี้ไปก็เห็นจะเป็นอะไรล่ะเป็นสัมปชัญญบับสัมปชัญญะแปลว่ารู้ตัวฟังไม่เป็นข้อขอ ในตอนนี้แปลจากพระบาลีว่าปุณณะจปรังพิกเวพิโคไม่ต้องว่าบาลีว่าละเกกะเปล่าๆว่าเป็นภาษาไทยแปลจากบาลีสำนวนมันไม่เคยเพราะหน่อยนะฟังยากนิดแต่ก็ต้องว่าไปเพราะจะว่าจะได้รู้ว่าพระพุทธเจ้าทนว่ามาว่ายังไงประเดี๋ยวจะหาว่าไอเรื่องคําสอนนี่เป็นของผมเท่เองในไม่ใช่ของพระพุทธเจ้า ผมไม่เอาแลวผมไม่อยากจะตกนรกต้องการเพียงเท่านี้แหละต้องการให้ท่านรู้ว่าที่มาพูดนี่เป็นของพระพุทธเจ้าตามบาลีเป็นภาษาไทยว่าดูก่อนพิสุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีกพิสุพิสุย่อมเป็นผู้มีสัมปชัญญะคือความเป็นผู้รู้ทั่วพร้อมยไวมดีนะ สหัหปััญญะนี่แทนแปลว่ารู้เป็นผู้รู้ทั่วแล้วก็รู้พร้อมรู้ตลอดเวลารู้ทั่วทุกอย่างไม่ใช่รู้แต่ละอ,อย่างอะไรไม่ได้เกิดขึ้นในกรณีใดตามมารณ์ของเรารู้หมดมีการละมัตวัวงอยู่ตลอดเวลาคำว่าเผลอไม่มีคำว่าไม่รู้ไม่มี นี่ท่าไ่าอย่างนี้นะนี่เป็นถ้อยคำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่าจะก้าวไปข้างหน้าหรือว่าจะถอยกลับมาข้างหลังเราก็รู้ในการที่แลไปข้างหน้าจะเหลวไปข้างซ้ายเหลวไปข้างขวาก็รู้รู้ว่าเราเหลวข้างซ้ายเหลวข้างขวาบางคนเหลวแล้วไม่รู้ บันทีก้าไปถังร้อยก้าวพันก้าใจไม่ได้นึกว่าขาไม่ก้าวหรอกเอาใจส่งไปอืน่นแต่ในที่นี้ถ้าบอกต้องรู้อยู่ตลอดเวลาในข้อต่อไปนี้ว่าย่อมเป็นผู้มีสัมปชัญญะคือความรู้ทั่วพร้อมในการที่จะคู่แขนงเข้านี่ก็เหยียดแขนออก แล้วก็เป็นผู้รู้ทั่วพร้อมในการที่จะทรงผ้าสังคติเวลาที่จะผ้าสังคติผ้าก็รู้เวลาจะถือบาทก็รู้จะรู้แล้วก็รู้ว่าถือบาทจอยู่แล้วหรือยังไม่ได้ถือเวลาจะห่มจีวรก็รู้เราจะบอกต่อไปว่าย่อมรู้พร้อมในการกินในการดื่มในการเคี้ยวในการแตะลิ้น นี่นก็รู้พร้อมทั่วในการที่จะถ่ายในขณะจะถ่ายอุจาระและปัสสาวะย่อมรู้ทั่วพร้อมในการขณะที่เดินอยู่ยืนอยู่นั่งอยู่นอนอยู่หลับอยู่ตื่นอยู่พูดอยู่หรือว่าเป็นผู้นิ่งอยู่ก็รู้ที่ตอนนี้เป็นสมถภาวนานี่มาว่ากันด้านสมถภาวนาซิก่อน เป็นอันวรวมความว่าที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสในสัมปัญญะบับในด้านของสมถภาวนาท่านให้ทำสติสัมปัญญะคือสัมปัญญะรู้ตัวอยู่ตลอดเวลารู้เดินรู้นอนรู้กินรู้นั่งรู้ก้าวไปข้างหน้ารู้ก้าวไปข้างหลังรู้หยิบบัตรรู้อะไรทั้งหมด นี่เป็นอนารู้เป็นการทรงสติฝึกไว้เพื่อสติมันมีความว่องไวสัมปชัญญะมีความรู้ตัวแปลว่าสำหรับพวกเรานี่เรียนกันมามากแล้วนี่ถ้ารู้เท่านี้ก็น่ากลัวจะแย่หรือบางทีเท่านี้ก็ยังไม่รู้ซะตั้งเยอะแล้วมั้งเวลาจะเดินก้าวเท้าไายก้าวเท้าฝารู้หรือเปล่า จะเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังรู้หรือเปล่าบางทีไม่รู้เลยแลย้วจะคู่แข่งเข้าคู่แข้งออกรู้หรือเปล่าบางทีไม่รู้ไม่ใช่บางทีละผมว่ามากทีเลยทีเดียวที่พวกเราไม่รู้ทํากันอย่างชนิดที่เรียกว่าไร้สัมปชัญญะมาตลอดเวลานี่ก็มีมากนี่ผมไม่ได้บะนามคนทุกคน พเพรเฉพาะคนที่ไม่ได้สนใจในจริดียาของตัวเองที่จะรู้ได้ก็มีอาการความความหยาบที่ปรากฏออกมาจากทางปากของตนบ้างจากทางการกายของตนบ้างจากเสียงของตนบ้างพูดออกมาไม่รู้ว่าพูดอะไรดีหรือไม่ดี ดีหรือชั่วไม่รู้ควรพูดหรือไม่ควรพูดไม่รู้กิริยาที่สแสดงมาไม่รู้ว่ามันดีหรือมันเลวนี่สำหรับพวกเราควรจะรู้อะไรรู้ตอนนั้นเพราะว่ารู้เล็กรู้เล็กก็คนรู้ก็ควรจะรู้อยู่เสมอว่าวันหนึ่งตั้งแต่ตื่นทั้งหลับนิวน้าบรายการมันกินใจเราไปมันหรือเปล่า นีวันตัวไหนไม่กัดใจเราเข้าไปบ้างมีไหมหรือว่าสังโยชน์สิบประการตัวไหนที่เข้ามารัดรึงใจเราบ้างหรือเปล่านี่เราต้องรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาจรณะ 15, สิบห้ามีศีลสมมาทาเป็นตน้นมีจตุตฌานเป็นที่สุดเรามีอารมณ์ครบถ้วนไหม นี่ต้องมีสัมปััญญะรู้ไว้ด้วยบารมีสิบรายการเราบกพร่องบางรเป่าไให้คำว่าบกพร่องทั้งหมดนี้ไม่ใช่ไปนั่งท่องนะให้ทรงอารมณ์ไว้ในใจทานและบารมีอารมณ์ใจเปี่ยมพร้อมในการที่ยห้ทานศีลและสมถทาศีลบารมีหรือว่าศีลสมถทาพร้อมที่ทรงการรักษาศีลไม่บกพร่องคือสิกขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ด สำหรับพระสำหรับเนนศิขาบทสิบเกษีิวัดอีเ75ดสิาำหรับครววก็มีศิขาบทแปดหรือว่าศิขาบทหทุกอย่างไม่ใช่ว่าท่องจำจิตต้องทรงไว้พร้อมตลอดเวลาแล้วเป็นมองดูที่บาดสีมีไหมครบทุวนในใจไหม ไปดูติระชาในคาถาวาจาที่ชอบปินทายคนน้นชอบเสียดสีคนน้นจมว่าคนนั้นยมว่าคนนี้คนนั้นดีคนนี้เลวประรบแหมคนนั้นสวยจริงน่ารักคนนี้น่าเกลียดคนนั้นเสียงเพราะคนนี้เสียงไม่ดีคนนั้นทําดีคนนี้ทําไม่ดีว่าเสียสีสิ่งใดกันซึ่งมันเป็นวาจาของสัตว์นรกเนี่ย อารมณ์ของเราเข้าไปคล้องใจบางรเปล่าจิตใจมีความรู้สึกอย่างนี้บ้างไหมถ้ามีรู้สึกในจิตในฐานา,ฐาที่จิตคิดน้อมไปในความนักกรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสน้อมไปในความโลภอยากจะร่ำรวยน้อมไปในความโกรธคิดนาคาดมัดราาา้ายจะว่าใครเจ็บใจจะทำไชช้ช้ำใจ น้อมประเความหลงอะไรเป็นเป็นราวเป็นปของเราแล้วกล่าวมาทางวายาบ้างแสดงทางกายบ้างคิดในใจบ้างอาการอย่างนี้ทั้งหมดพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าเป็นอารมณ์ที่เศร้าหมองตายแล้วลงนรกที่เราอยู่ในเขตของอา,ากาสาวาพัดจะเป็นคราวญคนดีพระก็าตามเน่งก็าตาม อารมณ์อย่างนี้ของท่านมีไหมถ้ามีแล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ไปนรกได้สบายเรื่องสวรรค์ไม่ต้องไปถ้ายังมีอยู่แต่ยังแก้กันไม่ได้แล้วเตรียมไปนรกแต่ก่อนที่จะไปนรกบางทีจะต้องถูกขับออกจากวัดนี้ก่อนเพราะที่นี่ก็ไม่ต้องการสัตว์นรกเอาไว้เปลืองวัดเม้งไปเมอนกันเพราะสร้างความเร้าร้อนให้เกิดแก่สถานที่อยู่ <c oughs> เป็นอันว่ารมรู้นี่เราต้องรู้รู้ว่านี่อารมชั่วมาจากนิวรห้ามอารมชั่วมาจากอารมณ์แห่งไม่ช้าทิฏฐิอารมณ์ดีมาจากจรณะสิบห้าอารมณ์ดีมาจากปรมีสิบเรการอารมณ์ดีที่เรามีกําลังต้านทานด้วยอำนาจของอิทธิบาทสี่ อารมณ์ก็ามีความดีเพราะเราไม่ยุ่งในติราชาในคาถาอารมณ์เราไม่มีความกังวลด้วยวัตถุและสิ่งที่มีชีวิตคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดมาแล้วก็ต้องสลายตัวไปไม่มีอะไรทรงตัวนี่เป็นเรื่องของสัมปชัญญะที่เราจะต้องเพึงปฏิบัติ แล้วก็มีความรู้สึกอยู่ว่าเราเวลานี้เราทรงเพศเป็นสวรสดนะต้องรู้ตลอดเวลาสำหรับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่เข้ามาอยู่ก็ต้องทราบว่านี่เป็นเขตของพระพุทธศาสนาไม่ใช่เขตของชาวบ้านที่จะมาสร้างความยุ่งความยากจะสร้างความเดือดร้อนในเขตมึงไม่ถูกก็กูกูไม่ถูกก็มึง อย่างนี้มันเป็นจริยาไม่ใช่จริยาของคนในเกตพระศาสนามนุษย์ชันดีตั้งแต่ประสูติดาบันกินไปแล้วผู้ทรงชายเขาไม่ต้องการอาการเช่นนี้มันเป็นอาการเขาติริชานอาคาถาและเป็นอาการเขาสัตติริชานนั่นเองเพราะสัตติริชานนี่มันไม่เคารพสิทธิสิ่งใดกันมันอยู่ด้วยกัน,นด้วยความรักแต่เวลามีอะไรจะมามันก็แย่งกันกินกัดกันกิน แล้วก็มันก็มีทะเลาะเบาแวงกันเป็นปกติอาการอย่างนี้ปแปลการของสัตว์ิจฉันไม่ใช่อาการของคนดีอาการอย่างนี้เราต้องรู้ว่ามันจะต้องไม่มีในจิตของเราสัมชัญญะต้องรู้ตัวไว้เสมอนี่ว่ากันในด้านสมถะภาวนาแล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงกล่าวต่อไปถึงด้านวิปัสสนาภาวนาก็ทรงกล่าวซ้ำๆ เมื่อในเมื่อบิสุอย่างนี้แล้วท่านบอกว่าบิสุทั้งหลายบิสุย่อมพิจารณาให่งกายในกายเป็นไปในภายในบ้างย่อมพิจารณาในกายเห็นเปในภายนอกบ้างย่อมพิจารณาให่งกายในกายเป็นทั้งภายในและภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้าง ยอมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในกายบ้างหรือก็อหรือสติมีก็หรือสติว่ากายนี้มีอยู่ข้าวไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าเกิดเธอนั้นแต่เพียงเธอสักว่าเป็นที่รู้แต่เพียงเธอศักว่าเป็นที่อาศัยที่ลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยดูก่อนพิสุทธ์ทั้งหลาย พิสุยอมพิจารณาหิ้งกายในกายเนเรืองอยู่อย่างนี้ตอนท้ายนี้เป็นวิปัสนาญาณเป็นอนุว่าในมหาปฏิปฐานแต่ละข้อที่อง์คสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศแต่ละข้อถ้าเรายิดข้อเดียวแล้วก็น้อมไปในด้านวิปัสนาญาณ ก็ใช้เป็นวิสสนาสามารถจะใช้กรรมฐานเพียงข้อเดียวในมหาปฏิปทานาสูตรตัดกิเลสให้เป็นสมุทเฉตประหาเลยตอนนี้ก็เรามาว่ากันว่าท่านว่าพิจารณาให้ในกายหิ้งกายภายในบ้างหิ้งกายภายนอกบ้างรวมความว่าในที่สุดในเมื่อเราเห็นก็ซื่อถือว่าศักแต่เพียงว่าเห็นเท่านั้น ไม่มีใจติดอยู่ถือว่ากายนี้เป็นเราเป็นของเราแล้วก็ไม่มีกายติดอยู่ว่าสมบัติในโลกทั้งหมดมันจะเป็นเราเป็นของเราเราวางทั้งกายของเราเราวางทั้งกายของบุคคลอื่นเราวางทั้งทุกสิ่งทุกอย่างในโลกทั้งหมดโดยไม่ยึดถือว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นเราเป็นของเรานี่เป็นอนุว่า ถ้าเราทําได้เท่านี้เราก็เป็นพระหลานแล้วนี่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนมหาติปทานานสุดให้เข้าใจว่ารู้อย่างนั้นรู้อย่างนิดนิดหน่อยแล้วก็ผ่านไปท่านลงท้ายด้วยอริยสัจคือว่าเห็นกายในกายในภายในเห็นกายภายนอกขึ้นนอกกายเราในที่สุดเห็นความเสื่อมไปเห็นความเกิดขึ้นเห็นความเสื่อมไป นี่มันเป็นอริยสัจความเกิดขึ้นเป็นที่พอใจของเราความเสื่อมไปเป็นที่ไม่พอใจของเราอาการเสื่อมปรากฏมันเป็นทุกข์เห็นไหมละ่ะแล้วในที่สุดที่เขาบอกให้การที่จะปลดทุกข์เส้นได้ก็จงไม่ยึดถืออะไรทั้งหมดทั้งกายเราเราก็ไม่ยึดถือเอา ทังกายบุกคลอื่นเราก็ไม่ยึดถือเอาถือแต่เพียงว่ากายเนี่ยเป็นที่อาศัยชัวยช่วคราวเท่านั้นตามที่ผมพูดอยู่เสมอเสมอนี่ฟังมหาอติปฐานทุกคืนก็ฟังอีกแบบนี้นะทุกคืนในนวิปัสสนาญาณพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านลงแบบนี้มาตอนสัมมชัญญะบบบนี่เราจะยึดอะไรเป็นสําคัญ ท่านบอกจะก้าวไปานหน้าก็ดีจะถอยมาคนหลังก็ดีจะคู่ซ้ายเขวเลียวซ้ายเลียวขวาก็ดีเทือบจีวันก็ดีนั่งอยู่ก็ดีกินอยู่ก็ดีเดินอยู่ก็ดีนอนอยู่ก็ดีหลับอยู่ก็ดีตื่นอยู่ก็ดีเรารู้ทั้งหมดให้เราก็เลยรู้ต่อไปรู้ว่าคนที่กำลังนั่งฟังเสียงอยู่อย่างที่เราฟังอยู่นี่ ในการก่อนก่อนที่เราจะเกิดมานี้มีบ้างไหมคนเขานั่งฟังเสียงพูดเราก็มีสมัญญะรู้ไว้เรื่องการฟังเสียงพูดแล้วก็คนพูดเนี่ยมันมีมาตลอดการตลอดสมัยนึนกเอาสมัยธัญญะน้อมเข้าไปรู้อีกเพราะเวลานี้คนหลายเหล่านั้นอยู่หรือตายไปหมดแล้ว ถอยหลังไปถึงพ่อเราแม่เราบางทียังอยู่หรือบางท่านก็ตายไปแล้วไปหาปู่ย่าตายายบางคนของคนก็ยังอยู่บางคนก็ตายไปแล้วต้องไปหาถึงท่านทวดล้วก็ไม่เหลือเลยตายหมดหลังจากนั้นขึ้นไปก็ตายหมดเขาบอกสืบแต่กูลมากี่ชั่วคนเราอาจจะพูดก,กันได้ แต่ว่าต้นไดโกนทหลายเหล่านั้นเวลานี้อยู่ที่ไหนดีไม่ดีท่านเชื่ออะไรบ้างเราก็จําไม่ได้นี่ก็เป็นอนุว่าความเกิดขึ้นมันมีจริงการสลายตัวมันมีจริงแล้วก็ท่านทลายเหล่านั้นเมื่อตายไปแล้วนะท่านแบกอะไรไปได้บ้างร่างกายเป็นที่รักของท่านท่านไปด้วยหรือเปล่า ทรัพย์สินทั้งหลายที่ดันหามาด้วยความเหนื่อยยากถ้าไปด้วยหรือเปล่าคิดเอาตามใจตามรงก็แล้วกันเป็นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ความเปล่าทั้งนั้นสิ่งที่ท่านนันหลายจะนําไปได้ก็คือความดีกับความชั่วที่ติดใจของท่านไปนี่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมาศาสดาตรงงรัสว่าชาติวิทุขายความเกิดมันเป็นทุกข์ เมื่อเราเกิดมาคราวนี้แล้วมันก็เป็นทุกข์ถ้าเราจะต้องเกิดต่อไปเราก็ต้องประสบกับความทุกข์อย่างนี้อีกเชราวิทุขาความแก่เป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์มรณะวิทุกขังการเข้าก้าวไปสู่ความตายมันเป็นทุกข์เพราะเราไม่อยากตาย เอาสามทุกเท่านี้ก็พอเป็นอันว่าสภาพที่มีปัจจัยเกิดความทุกข์ยังต้องเกิดเราก็ต้องมีทุกข์ดีพระพุทธเจ้าให้รู้ความเกิดขึ้นของร่างกายและความเสื่อมของร่างกายที่นี้มันก็เป็นสกายะทิฏฐิในสังโยชน์สิบนั่นเองความจริงนะ่ะการตัดก,กินเลยเขาตัดด้วยสกายยะทิฏฐิตัวเดียว ในเมื่อร่างกายมันเกิดขึ้นความเสื่อมมันปลายกแในการสลายตัวปลายกฏถ้าเราจะยึดถือร่างกายอยู่ต่อไปเราก็ต้องเกิดแบบนี้นองสมเด็จพระจินนาสีเจ้าทรงแนะนำว่าเธอจงเห็นร่างกายทั้งหมดก็เพียงแต่สักว่าเห็นถ้าเื่อร่างกายของเรานี้มันมีอยู่เราก็คิดว่าสักแต่เพียงว่ามันมีอยู่เท่านั้น เราจะไม่ยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราต่อไปให้มีความรู้สึกอยู่เสมอว่ามันเป็นเรือนร่างสำหรับที่เราจะพึงอาศัยชั่วคราวเท่านั้นไม่ช้ามันก็พังมันพังแล้วเราก็ต้องไปก่อนที่จะไปเราก็ไปอย่างราชสีไม่ใช่ไปแบบหมูติดจันทร์ คำว่าหมูติดจันก็หมายความว่ากินเล็ดยังมีอำนาจเหลือเหนือเราอยู่ถึงแม้เราจะไปได้จากสภาวะนี้เราก็ต้องต้องไปเกิดไปหาความทุกข์ความลำบากอีกเราไปอย่างราชสีก็คือว่าเราไม่ติดอยู่ในกายนี้แล้วเห็นว่ากายนี้เป็นปัจจัยของความทุกข์เห็นว่ากายนี้เป็นปัจจัยให้เกิดอาการทรมาน เห็นว่าร่างกายนี้เป็นปัจจัยให้จิตใจสมองถ้าเรายึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราแล้วนอกจากร่างกายนี้สรรพวัตถุในโลกทั้งหมดมันก็ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราจริงๆไม่เป็นที่พึ่งเป็นที่อาศัยจริงๆรวงกําลังกายรวมกําลังใจทําสมัชัญญารู้ไว้ว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายที่ประกอบ้วิขันห้อย่างนี้จะไม่มีสําหรับเราต่อไป เรามีความเรามีร่างกายถือว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายชาติต่อต่อไปไม่มีเราจะยึดถือพระบ,บาลีที่ตั้งใจไว้ในตอนต้นว่านิพานัาสสะสติกิยายะเอตังกาสาวังกิตวาซึ่งเราปฏิญาณไว้ว่าเรารับผ้ากาสาวาพัดมาแล้วเราจะทำให้แจ้งสิ่งพันิพานจิตเราที่ต้องการก็คือพันิพานอย่างเดียว คิดอย่างนี้แล้วก็เหลียวพ้าไปดูบารมี10บประกอบให้ครบถ้วนไปดูจรณะสิบห้าพยายามทำให้ครบถ้วนไปดูนิวรณห้าระการทำลายสิ้นซากไปแล้วก็ไปไปดูทธิบาสิบระการควบคุมก,กำลังใจด้วยอิทธิบาทให้ครบถ้วนเราก็จะมีกำลังทำลายกิเลสให้เป็นสมุทเทตระหารได้ ในที่สุดเราก็เวลาหันพระหันเข้าถึงวนิพันณ์อรบ,บันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเวลาการที่จะแนะนํากันก็หมดเวลาเสร็จแล้วต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงทรงกายตามอติยาัยของท่านใช้การพิจรารณาแระภาวนาจะจยงิงก็ดีจะเดินก็ดีจะนั่งก็ดีจะน้อยก็ดี ให้เป็นไปตามอัติยาสายัยควบคุมก,กำลังใจอยู่ในขอบเขตของความดีที่กล่าวมาแล้วจนกว่าจะถึงเวลาสมควรของท่านสวัสดี